สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ 19:30 น.จนกระทั่งถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเราก็มีการนัดหมายกันที่นี่ครับ ในรายการที่จะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนั้นมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับช่วยกันเสนอแนะช่วยกันหาทางออกนะครับสำหรับปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในแต่ละวันนะครับก็เรามีประเด็นให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นหรือร่วมกันหาทางออกนะครับในทุกๆวันของรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBTV อิสระข่าวสารและความรู้นะครับวันนี้ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2557 นะครับก็ถือว่าเป็นวันทำงานวันสุดท้ายนะครับประจำสัปดาห์ของข้าราชการและรัฐวิสาหกิจรวมไปจนกระทั่งถึงบริษัทห้างร้านเอกชนบางส่วนนะครับแต่ว่าในมุมของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับสำหรับการปฏิบัติการที่เรียกว่า Bangkok Shutdown หรือเรียกกันว่าปิดกรุงเทพมหานครก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับภายใต้การนำของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งวันนี้ก็นำพากลุ่มผู้ชุมนุมครับเดินรณรงค์นะครับแล้วก็จะเรียกร้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครให้ร่วมกันนะครับออกมาปฏิบัติการไล่นายกรัฐมนตรีก็ปรากฏว่าวันนี้นะครับหลังจากที่มีการเดินสายนะครับเดินขบวนได้นะครับจนกระทั่งมาถึงบริเวณแยกเจริญพลนะครับ แถวแถวถนนบรรทัดทองก็ปรากฏว่าวันนี้เกิดเหตุที่หลายต่อหลายคนนั้นไม่อยากจะให้เกิดแล้วก็หลายต่อหลายคนก็หวั่นเกรงมาโดยตลอดนะครับสำหรับเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีมือไม่ดีและก็ประสงค์ร้ายนะครับก็มีการโยนระเบิดลงมาจากอาคารนะครับซึ่งเป็นตึกแถวร้างอยู่บริเวณริมถนนนะครับที่ทางกลุ่มกปปส.ที่นำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณกำลังเดินผ่านมาพอดีนะครับรัศมีที่ระเบิดถูกโยนลงมานั้นบ้างก็ว่าห่างจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นแกนนำเพียงแค่ประมาณ 30 เมตรบางกระแสก็บอกว่าประมาณ 50 เมตรนะครับแต่ว่าจะระยะสั้นระยะห่างแค่ไหนก็ตามทีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บนะครับตัวเลขจากศูนย์เอราวัณล่าสุดเมื่อประมาณสัก 16:30 น.นะครับ 36 คนนะครับกระจายไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆประมาณ 3-4 โรงพยาบาลนะครับโดยส่วนหนึ่งนั้นนะครับอาจจะไม่รุนแรงมากนะครับมีการทำแผลเยียวยาเสร็จแล้วก็อนุญาตให้กลับได้นะครับแต่ว่าก็มีจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่ยังต้องอยู่ในระหว่างการรักษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการผ่าตัดเพื่อที่จะนำเอาสะเก็ดวัตถุระเบิดนะครับออกจากร่างกายนี่ก็มีหลายรายเหมือนกันและที่หนักหนาสาหัสในขั้นอาการสาหัสมีอยู่1รายด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมดูจะมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็มีการเรียกร้องไปยังรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับให้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุประมาณสักช่วง 13 นาฬิกากว่าๆเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบกน.6 นะครับก็พยายามที่จะเข้าไปตรวจสอบในบริเวณอาคารตึกร้างที่อยู่ ริมเส้นทางเดินของทางกปปส.นะครับแต่ว่าทางกาดกปปส.เนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับต้องการที่จะให้ทางทหารเข้ามาตรวจสอบเท่านั้นเองสุดท้ายเนี่ยกรมสรรพาวุธทหารนะครับก็ส่งทีมงานเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็ไปเจอกระเดื่องระเบิดนะฮะกระเดื่องระเบิดแล้วก็ไปเจอ สิ่งที่ มีการติดตามกันอยู่นะครับทั้งในส่วนของ ยุทโธปกรณ์บางส่วนนะครับเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบความชัดเจนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือไปเจอกระเดื่องระเบิดนะครับซึ่งทางตำรวจก็ดีนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจพิสูจน์เนี่ยนะครับก็บอกว่า ระเบิดที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นระเบิดที่ผลิตในรัสเซียหรือไม่ก็ผลิตในจีนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอตรวจสอบอักษรที่ปรากฏก่อนนะครับในมุมของพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบ10ก็บอกว่าระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดชนิดขว้างอาจจะเป็น F1 หรือ F1 ที่ผลิตในรัสเซียหรืออาจจะเป็นระเบิด RGD5 ที่ผลิตในประเทศจีนต้องรอการตรวจสอบอยู่นะครับก็เห็นมีข่าวเข้ามาล่าสุดบอกว่า ดินปืนที่ใช้เป็นส่วนผสมเนี่ยก็บอกว่าน่าจะมาจากประเทศจีนนะฮะเป็น ส่วนประกอบที่ไม่ได้มีในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางพลตำรวจอดุลแสงสิงแก้วผบ.ตร.ก็บอกว่าส่วนหนึ่งนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะว่าทางกปปส.เนี่ยเปลี่ยนเส้นทางจากที่ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ตระเตรียมในการที่จะดูแลนะครับเส้นทางที่แจ้งมาเดิมแต่พอมีการเปลี่ยนเส้นทางปั๊บมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นความผิดปกติ แล้วก็ผิดวิสัยที่กลุ่มกปปส.ได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องนี่ในมุมของทางพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นเพราะว่านี่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดนะครับนับตั้งแต่มีการชุมนุมเป็นต้นมานะครับและที่สำคัญเป็นการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันด้วยนะครับก็ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญเดี๋ยวเราค่อยมา ไล่เรียงดูในรายละเอียดหรือท่านผู้ชมบางส่วนอาจจะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้สอดแทรกไปด้วยเนี่ยแล้วก็จะอนุญาตสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับในส่วนของปปช.เมื่อวานนี้นะครับปปช.ชุดใหญ่นะครับก็มีความเห็นชอบตามที่คณะอนุกรรมการปปช.นะครับที่เสนอมานะครับหลังจากที่มีการไต่สวนนะครับเรื่องโครงการรับจำนำข้าวในประเด็นเรื่องการระบายข้าวการขายข้าวแบบ G2G ให้กับทางรัฐบาลจีนนะครับหลังจากที่มีการ แจ้งข้อกล่าวหานะครับกับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกนะครับรวม 15 คนแล้วนะครับก็ปรากฏว่าทางคณะอนุกรรมการปปช.ชุดนี้ได้มีการเสนอปปช.ชุดใหญ่นะครับให้มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานกขช.ก็คือคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับซึ่งทางปปช.เนี่ยนะครับก็มีความเห็นว่าปปช.ก็เคยทำหนังสือเตือนกลับมาที่รัฐบาลนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวมันมีเรื่องอะไรที่ส่อเขาว่าอาจจะมีความผิดปกตินะครับมีเรื่องที่อาจจะมีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งยังมีข้อทักท้วงนะครับจากหน่วยงานหลายต่อหลายหน่วยงานเพิ่มเติมแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ในฐานะประธานกขช.แทนที่จะมีการสั่งการหรือระงับยับยั้งหรือไปดำเนินการนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความระมัดระวังและป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่กลับไม่ได้ดำเนินการอย่างที่ควรที่จะเป็นนะครับทางรักษาการนายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็พยายามที่จะบอกนะครับบอกว่าได้มอบหมายให้กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือคุณบุญทรง เตริยาภิรมย์เป็นผู้ดำเนินการแต่ว่าทางปปช.นี่บอกว่าในฐานะประธานกขช.เนี่ยมันจะปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นในมุมของทางปปช.ที่ตั้งประเด็นให้กับทางนายกรัฐมนตรีก็คือมาตรา 157 นะครับว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับคณะอนุกรรมการที่จะถูกตั้งขึ้นมาก็จะดำเนินการขั้นตอนไต่สวนก่อนนะครับไต่สวนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งถ้าฟังจากในส่วนของปปช.นี่ไม่จำเป็นจะต้องส่งให้ปปช.ชุดใหญ่ก่อนนะครับคณะอนุกรรมการสามารถที่จะตั้งข้อกล่าวหาได้เว้นแต่ช่วงที่มีการชี้มูลนะครับจึงจะต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมชุดใหญ่ของปปช.ก่อนนะครับนี่ก็เป็นประเด็นนะฮะเราก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาถามท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่า ทางปปช.นะครับตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับมันมีใบสั่งหรือไม่ถือว่าเป็นการทำงานตามปกติหรือว่ามันผิดปกตินะครับเราถามท่านผู้ชมเพื่อที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมครับย้ำกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันผิดปกตินะครับสถานการณ์มันส่อเขาว่าอาจจะมีการนำไปสู่ความไม่พึงพอใจและอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นได้นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นขอความกรุณาอย่างยิ่งนะครับในสถานการณ์อย่างนี้หน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้สุ่มเสี่ยงอย่างนี้อยากจะให้ลดโทนความรุนแรงลงนะครับอย่าเป็นการยั่วยุอย่าเป็นการกันแนะกันแหนหรือพยายามที่จะว่ากล่าวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยคำพูดที่รุนแรงนะครับเราต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเราประคับประคองมาตั้งแต่ทางกปปส.มีการชุมนุมหลายต่อหลายรอบที่ผ่านมานะครับภาคส่วนต่างๆก็ช่วยกันดูแลระมัดระวังมาจนกระทั่งถึงวันนี้เราต้องเพิ่มดีกรีในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือและต้องไม่สร้างเงื่อนไขใหม่ต้องไม่สร้างอะไรก็ตามที่จะนำไปสู่การกินแหนงแคลงใจหรือก่อให้เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นอันจะนำไปสู่ความไม่เข้าใจหรือนำไปสู่ความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่เราอยากจะ ย้ำเตือนกับท่านผู้ชมที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็น SMS ก็ดีนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นผ่านการแสดงความคิดเห็นทางโทรศัพท์ในประเด็นปปช.ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนายกนะครับมีนัยยะหรือไม่มีใบสั่งหรือไม่นะครับถ้าคิดว่ามันมีนัยยะมีความผิดปกติก็กดหมายเลข1นะครับ ถ้าคิดว่ามันก็ไม่ได้ปกตินะถือว่าเป็นการ เดินตามแนวทางที่คณะอนุกรรมการเนี่ยเขาไปไต่สวนมาเรียบร้อยแล้วนายกในฐานะประธานกขช.ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติก็กดหมายเลข2ส่งเป็น SMS 483 8345 นะครับ483 8345 นะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นนี้นะครับเรากลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณแยกเจริญผลนะครับที่ถนนบรรทัดทองที่ชุดของทางกปปส.เนี่ยระหว่างเดินนะครับระหว่างเดินรณรงค์ชาวกรุงเทพให้ออกมาร่วมปฏิบัติการไล่นายกรัฐมนตรีก็ปรากฏว่าเกิดเหตุขึ้นในช่วงประมาณ 13 นาฬิกานะครับก็คือประมาณบ่ายโมงมีผู้โยนระเบิดลงมาจากบริเวณตึกร้างถนนบรรทัดทองถ้าสังเกตนะฮะตึกที่ว่านี้จะอยู่ริมถนนเลยนะครับจะอยู่ริมถนนแล้วก็จะมีรั้วนะครับซึ่งเป็นรั้วสังกะสีก็คล้ายๆกับพื้นที่ที่กำลังจะมีการก่อสร้างนะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาที่ดินทำนองนั้นแหละมันอยู่ใกล้ถนนที่กปปส.เดินเนี่ยนิดเดียวเองนะครับปกติอย่างฟุตบาทอาจจะกว้างหน่อยนะครับแต่ว่าดูจากรั้วนะครับรั้วสังกะสีที่มีการ ทำเป็นรั้วกั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะล่วงลุกเข้ามาในพื้นที่ฟุตบาทเนี่ยประมาณสักเกือบครึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องห่างนะครับระหว่างฟุตบาทนะครับระหว่างรั้วกับทางถนนเนี่ยสั้นๆแค่นั้นเองนะครับก็ปรากฏว่าโยนลงมาปั๊บนะครับคลิปที่มีปรากฏนะครับในนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่ามันมีคลิปบางส่วนนะครับที่เข้าใจว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเป็นคนถ่ายเอาไว้นะฮะปรากฏว่ามีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของมติชนนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับเป็นการถ่ายภาพในจังหวะที่กลุ่มผู้ชุมนุมกำลังเดินมาพอดีเลยครับบริเวณ รั้วสังกะสีที่ว่าแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับอันนั้นจะเป็นคลิปที่ถ่ายนะครับเห็นภาพเหตุการณ์เลยนะครับก็ถือเป็นปฏิบัติการซึ่งท้าทายอย่างยิ่งว่าณขณะนี้ใครกันแน่ที่เป็นกลุ่มที่ลงมือนะครับแต่ว่า ข้อมูลจากในส่วนของ ศูนย์เอราวัณหรือว่าศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพล่าสุดนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ36รายนะครับส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ12รายโรงพยาบาลหัวเฉียว12รายโรงพยาบาลกลาง3รายโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์9รายนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เป็นตัวเลขล่าสุดนะครับมีการประกาศรับการบริจาคเลือดด้วยนะครับจากในส่วนของสภากาชาดไทยและก็โรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามีผู้ ประสบเหตุนะครับได้รับบาดเจ็บกันนี่ถึง30กว่ารายนะครับแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยต้องมีการผ่าตัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการประกาศ ต้องการเลือดนะครับต้องการการบริจาคเลือดอย่างเร่งด่วนนะครับใครที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการทำบุญนะครับช่วยเหลือ